สวัสดีตอนเช้าทุกคน แม่น้อยจะไปใส่บาตรแล้วนะ ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะทุกคน ไปใส่บาตรด้วยกันเด้อทุกคน ไปใส่บาตรจ้า ตี 5 กว่าแล้ว พระกำลังจะเดินทางมาแล้วนะคะทุกคน ไปเอาบุญกับแม่น้อยเด้อ สวัสดีนะคะทุกคนทุกท่าน ที่เดินทางกลับบวงสรวงองค์ปู่คงถึงบ้าน ถึงจุดหมายปลายทางทุกคนแล้วนะ ส่วนคนที่ไปต่อ ไปใต้ไปอะไรเชียงมงเชียงใหม่ หลายจังหวัดเนาะ ก็ขอใครยังไม่ถึงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกคน พี่ๆ น้องๆ แม่น้อยด้วยเด้อ แม่กำลังจะไปใส่บาตรนะคะทุกคน เอาบุญด้วยกันนะคะ โน่นทางโน้นไปเซเว่น อันนี้แม่น้อยจะมาลัดพระ พระเพิ่นมาด้านหลังบ้านแม่น้อย บ้านแม่น้อยไม่ พระเพิ่นไม่ผ่าน เพราะไม่มีบ้าน มีบ้านหลังเดียวเอง มีบ้านหลังเดียว มีแต่บ้านแม่น้อย พระเพิ่นก็เลยไม่มา นั่นแหละ พระเที่ยวเส้นนี้ เพิ่นออกมาหลังบ้าน แล้วก็อ้อมไปทางนู้น อ้อม อ้อม อ้อมหมู่บ้าน อ้อมหมู่บ้านไปทางโน้น ทะลุนู้นซอยนู้น ที่ไฟสว่างสว่าง อ้อม อ้อมไกลอยู่นะ เพิ่นก็เดินเหนื่อยอยู่นะ วัดก็อยู่ไกลอยู่ วัดห่างจากบ้านแม่น้อยรู้สึกว่าจะประมาณ 4 กิโลหรือ 3 โลนี่แหละ จำไม่ได้ 3 โลมั้ง ประมาณนั้นแหละ ตากับยายตื่นหรือยังเนาะ ยังไม่ตื่นกันอ่ะ วันนี้ทำไมตื่นสายตากับยาย ยาย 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 เว้ย ตี 5 กว่าแล้ว ตี 5 แล้วละ ยายยังไม่เปิดบ้านเลย อ้าว ติดต่อคอลเซ็นเตอร์ <laughs> ติดต่อคอลเซ็นเตอร์ในตู้เติมเงินเห็นไหม นั่น รถใครมา รถใครมา ใครเนาะ สงสัยเขาจะไปวัด ตาไม่ดีไม่รู้รถใคร คนมีรถก็ไปวัด คนไม่มีรถก็มาลัดค่ะ มีรถแต่ไม่มีใครขับ <laughs> มันก็ลำบากหน่อยเนาะ สมัยก่อนแม่น้อยขับได้นะ แม่น้อยเลิกขับรถตั้งแต่ปี 29 ทุกคน สบายใจหน่อย ลูกแม่น้อยก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่ก่อนไม่ค่อยสบายใจ ก็ห่วงลูกห่วงหลานเนาะ ว่าจะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ไป เพราะลูกเข้าโรงพยาบาล มันจำเป็นจริงๆ ทุกคน มาทำบุญกับแม่น้อยนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆ นะคะทุกคน ยืนอยู่หน้าตู้เติมเงินนะคะทุกคน <laughs> ใครจะเติมเงิน <laughs> เติมต่างประเทศก็ได้ ในประเทศก็ได้ หรือไม่รู้ เขาบอกว่าโอนเงินก็ได้ ในนี้แม่น้อยก็ไม่เข้าใจ สุดท้ายนี้แม่น้อยก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ FC ทั่วโลก FC ป้าลุง และเพื่อนยูทูบด้วยกันทุกคน ก็ขอฝากทีมงานสะกิดข่าวไว้ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปูนปูน